สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
บ้านมันจะเป็นยังอยู่เป็นยังอยู่อยู่
เอา
ปิงกองดูดี
คลิปนี้ก็มาลุยต่อครับ เจ้าสีทองเจริญทรัพย์
โอ้ยรถจะได้
คันนี้ทำไมต้องเป็นสีทองนี่เลยครับ เขามีชื่อติดมานะ สีทองเจริญทรัพย์ก็ เรียกว่าเจ้าสีทองไปเลยแล้วกันนะครับ แชมป์ ต่อโซ่แล้ว ต่อแล้ว เมื่อเช้าแชมป์ก็วิ่งไปซื้อข้อต่อให้นะ ซื้อมากี่ตัว
สองครับ
สองเองอ่ะ ไม่ได้สำรองไว้สักสองอ่ะ
ยายบอกว่าต้องมีตังค์ทอนเยอะๆหน่อยนะยายบอก
เย้
อย่าลืมตังทอน
<laughs> ยายว่าไม่มีไม่มีเงินไปซื้อของตอนตีสามแล้ว
ไอแชมป์ก็
อย่าลืมตังทอนยายนะอันนี้มาโอ้ย
ต่อโซ่ให้แล้วนะครับโซ่คอ ตอนนี้พี่จ๊ะก็มาใส่ซูเปอร์ลีนให้นะ
ดูว่ามวย หนึ่งตัว
นี่ ซูเปอร์ลีน
มันตัวเมียคู่ให้ตัวเมีย
เอาทำไมมันราวๆอ่ะ เนี่ย เป็นลายเหรอ
ดาว
ฮะ
เกิดลายสกอตดี
นี่ดูอ่ะ
อืมหลงบีบ
ฮะ
ก็แต่กรุ๊ปตู้นะเองบีบมอบตัวหน่อย
เหรอ เนี่ยมันแตกลายงา เอาพี่จะเปลี่ยนซูเปอร์ลีนให้ อันนี้ที่เราได้มาจากร้านพดุงนะครับ ตัวละแปดสิบบาท จะใส่ให้แล้ว ตัวเก่าเขาก็ขาดหมดแล้ว เนี่ย ได้แต่ตรงกลางนะ ตรงกลางเขาตัดแต่งมาครับ เขาตัดทำมา แต่ว่าตัวข้างก็ ยังเป็นเหมือนเดิม นี่ครับ ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้นะ มีแต่แบบใช้ให้มันขาดไปเลยนะ ก็ยังดีได้เฉพาะตรงกลางมา ก็ไม่เป็นไร พี่จ้าบอกว่าใช้ได้อีกนาน ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะลูกดาว
มาเช็ดมามา หน้าพอพร้อมเลยสันพอ
เหลือหม้อน้ำครับยังไม่ได้ หม้อน้ำยังไม่ได้ ก็ว่าจะเอาลูกนี้ใส่มัน ใส่ไม่ได้นะ รูน็อตมันไม่ตรงกันครับ รูน็อตอุ้มลม น่าจะต้องรอของมันนะ หม้อน้ำแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองนะครับเรียบร้อย เหลือ ไฮดรอลิกนะ คันนี้ผมว่าจะถ่ายไฮดรอลิกด้วยก็ รองบก่อนนะ เดี๋ยวรองบก่อน ตอนนี้เองทุบด้วยนะ ตรงสปริงมันทะลุ ผมก็แก้ไขให้นะครับ ตัดแผ่นเลสมาแปะให้ โอ้เชื่อมอยู่ไหมเนี่ย ฮะดูอะ
แต่เชื่อมกันรู้แต่เชื่อมดิ
หมดลุง
อ่ะพี่จะใส่ซุปเปอร์ลีนเรียบร้อยครับ ตอนนี้แกมารื้อไอ้ อะไรนะ control เจอแล้วเหรอ ฮะเจอไหม
ต้องลองดูก่อน
ไม่รู้คืออะไรตั้งใหม่เหรอ
ตั้ง
ถอดทำไม
ก็ล้างเฉย
ล้าง control มันแข็งครับ พี่จ๋าก็เลยถอดดูนะ ยกปาก มันมีอะไรบ้างข้างใน
ๆเปลี่ยนโอลิง
เสร็จแล้วเหรอ ข้างบนมีอะไร
ไม่ปลาขอบเฉย
ฝาครอบ อ๋อเนี่ยฝาเนี่ย เข้มไม่ไปล้างอ่ะ เข้ม อยากได้ไอ้นี่ด้วยอ่ะ อยากได้ลมอ่ะ
สีฟ้ามาไหม
ทำไงอ่ะ เปลี่ยนเลยเหรอ
มีร้อยเหรียญเชื่อมเชื่อมพกมีเนียม
พอกมิเนียม ไม่รู้ โรงกลึงไง
เคยเกลียวไป
เกลียวมันเสีย
อืม
แล้วเราก็ซื้อชุดซ่อมมาอย่างนี้เหรอ
อืม อาจจะเปลือบานได้ชุดสมนี่อันนั้นวิรุตโตน็อตเวียนนี่ อาชุดน่าจะเปลือบานได้
ใครมีฝาปั๊มลมนะครับของ หก เอช เอช แนะนำมาหน่อยนะครับ พี่แจ๊บว่าเกลียวมันเสีย ผมอยากได้ลมนะ เอาไว้เป่าเครื่องเป่าเป่าฝุ่นนะครับ ก็ เผื่อได้ใช้ช็อปด้วยนะ
เดี๋ยว
ช็อปเปิดชุดหน้านะ
สะดวกแล้วป่านสะดวก
เนี่ยเตรก็ยังไม่ได้เปิดเลย
อันชอบแล้วแบบสบายๆเลยจ้ะ
อืมสบายแล้วเนาะ คันนู้นเหมือนคันนู้นไง เปิดชุดหน้ามันง่ายครับ
ใช้ไปหกเหลี่ยมจุดมวย นี่
เขาไปเก็บมา
แล้วยังไงเอาลงเลยเหรอ เสร็จหมดแล้ว
เออเอาขนาดขึ้น
เราไม่มีหม้อน้ำเลย ขับได้อยู่เนาะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งขนาดขนาดนั้นมัน โอ้นั้นมันมีน้ำวนอยู่เนาะ
มีน้ำหนอ
อันนั้นมันไม่มีพัดลม วันที่เรารันเครื่องนะเราลืมไปเลยว่า เราถอดยอยออก
นี่ มีน้ำมาเลยหรือบ่น้ำ
อ่ะกินข้าวก่อนวันนี้ก็เมนูส้มตำปลาทอด โอ้ไอเข้ม ลาบหมูด้วยนะ นี่
ฉันมาแต่ฉัน เอฟ ซี
แม่ครัวจัดให้ครับ
ตอนนี้เฮียฉัน
แชมป์ เอฟ ซี มีอะไร ของฝากก็ฝากมาได้นะ
ฝากเลย
แล้วเมื่อไรเมื่อไรเองจะตัดผมโกนหนวดไปนะฮะ
จะรอให้
ไว้ยาวเลยเหรอ
ลูกพี่หมูเฮาว่างก่อน
ไม่เองไว้ยาวอย่างนี้เลยเหรอแล้วก็มัด
ไว้ยาวอย่างนี้เลย
มัดเลยเนาะ
มัดจุกเอา
เออโอเค
โอเคเหรอ
ต้องตัดล็อก
อบได้ด้วยด้วย
กินเลย
ยังอบยัง
เสร็จหรือยัง เอาลงไป เอาลงมาแล้วเจ้าสีทอง อ๋อนี่เชื่อมอยู่ปะเนี่ยอยู่ไม่อบ
นี่เปร
ไม่อยู่
อันนั้นเด็กโลกเลย พี่มีแต่ไอ
อันนี้พี่จะใส่สองรองให้แล้ว ใส่ได้อยู่เนาะ
ต้องคัดนี่ตัวติด
ไม่ไอเนี่ยใส่ได้
ជើងចប់ ได้
จิกได้แล้ว โอ้ได้สองสองเส้นก็จบเลยได้เนี่ย
ปุ๊บดอกเบอร์เจ็ด
ใส่สายพานสองเส้นก็แรงแล้วเนี่ยชุดหน้าเนี่ย เดี๋ยวดูเบอร์ก่อน เบอร์อะไรเนาะ มองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวซื้อมาใส่แล้วอันนี้มันถอดได้ไหม
ก็ได้
ถอดไม่ได้หรอก
บอกเบอร์เจ็ด
แล้วทำไมไม่ทำให้มันใส่ง่ายๆล่ะ
นี่ งานรีบเนาะงานรีบ
ดูอะ แต่ขยับออกมานิดหนึ่งก็ได้แล้วเนาะ ถอดสายพานนี่มันชิดไปหรือเปล่า
เนี่ยดัดดีว่ะดิ
คันนู้นไปคิดแต่ดาวบาทนี่เนี่ย ที่ต้องใช้ของสมาธิ
เตือนใจบาทอ๋อ อันนี้เป็นดัดนี่ทำไม
เอาดูดูเบอร์ไว้นะ
เบอร์
เบอร์ไว้ ใส่สองร่องใส่สองเส้นเลย ขนุนเดี๋ยว แค่ฝุ่นหน่อย พี่จะจะไปทำวงเดือนใหม่ คันนี้ก็เรียบร้อยนะครับรอแค่ หม้อน้ำ หม้อน้ำใสก็เกี่ยวต่อได้แล้ว
เบอร์ใครเบอร์ใครเกี่ยว
ลูกค้าบอกถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกก็ให้ออกเลยนะครับให้ไปเกี่ยวเลย วันนี้วันที่แปดแล้ว วันนี้ก็ไม่ตกนะ ก็มีครึ้มแดดครึ้มฝนอยู่ครับ เดี๋ยวก็แดดออกอยู่นะครับแดดออกแล้วก็ครึ้มต่อ ลูกค้ายังไม่พร้อมก็พอดีนะเรา ฝนตกเราก็ได้เช็ครถนะพอดีเลย ใช่ไหมอบ รอบก่อนก็ตู้นวดแตกใช่ไหม ฝนตกเหมือนเดิมเนาะใช่ไหม เราก็ได้เช็ครถนะครับวันฝนตก ไม่ได้เสียเวลางานนะ ฝนแบบถูกจังหวะนะครับ เนี่ยรอบสองก็ เพลาคอขาดนะฝนก็ตกอีกครับก็ได้ซ่อมนะ ได้หยุดงานซ่อมกัน ไม่ต้องแบบเสียเวลางานนะ ฝนเข้ามาถูกช่วงพอดีที่เราซ่อมรถนะ แชมแค่ฝุ่นเรียบร้อยครับ เร่งเร่ง เร่งอีก อีก พอแล้ว พอ พอเอาไม้ออก เอาไม้ออก ไปเข้าโรงเลย โอ้ roller แตกแล้วโลกหนึ่ง โอ้โลกใหม่นะเนี่ย แตกไวเลย ยังไม่ถึงร้อยไร่เลย เลย เลย ติด ว้าวว้าว โอ้ไอแชมยังก็ขับรถไม่เป็นเลย ไม่ได้ขับแป๊บเดียวก็ลืมแล้วเหรอ
รถชนเสาบ้าน
โอ้ไอหาเอ้ย พี่จะเช็คเรียบร้อยครับ เช็คอะไรบ้าง อันนี้ใส่แล้วเหรอ ฮาลูกพี่ วงเดือน โอ้ใส่ครึ่งเดียวเนี่ยนะ เสียดายของเนี่ย ซื้อมาคู่หนึ่งใช้ครึ่งเดียวครับ แล้วอันนี้ได้ยกไหมล่ะ เอ้ยรถใช่ไหม โซ่คอ ไม่ได้ทำอ่ะ แล้วก็ทำอะไรอีก แค่นี้นะ ทำแค่วงเดือนเขาบอกว่าฟางเขาออกไม่สวย เขาอยากให้ฟางออกเป็นสาย ใครมีสูตรแนะนำมาหน่อยครับ
อันนี้ตอนนี้ปุ่นมาติ
จะบอกไอ้ เกี่ยวกันไหมเนี่ย
มันสปริง
เกี่ยวกับโซคอมัน
ออกจากที่
มันดูดเป็นเป็นก้อนนะ มันไม่ดูดแบบ เข้าเรื่อยๆเนาะมันเข้าทีเป็นก้อน ใช่ไหม แต่คันโน้นมันออกสวยกว่าดิ
นั่นแหละ
ไอ้สีทอง
คันนั้นคันนั้นมันนิ่มกว่า
ฟางมันสวย
คันนี้แล้วมันออกเป็นก้อน
สีทองฟางออกแบบเป็นสายเลยนะ
อันนี้กัดเกลียวอ่ะ
คันนี้ยิงแบบเป็นก้อนเลย ตัดดูเดี๋ยว
กัดเลย
ตัดเลย
กัดโค้งๆไว้
อืม
กัดนี่เหรอกัดเลย กัดเลยกัดแล้ว
พี่จะจะให้ตัดอันนี้ โอ้พี่จะจะตัดนี่เพิ่ม ตัดปลายเหมือนคันโน้นนะตัดเป็นโค้งๆนี่ เนี่ยลองดู ฝั่งนี้ก็รถเลิกแตกโลกหนึ่งเดี๋ยวจะให้แชมป์เปลี่ยน แตกโลกหน้าเลย โลกใหม่เลยนะ เนี่ย โลกแรกด้วย ตัวที่เราเปลี่ยนใหม่สองโลกหน้านะ ไปแล้วไปก่อนเพื่อนเลยโลกใหม่ รอบหลังน่าจะต้องแบบซื้อตัวแพงหน่อยนะมาใส่ ประมาณพันห้าขึ้น อันนี้เราซื้อมาอันนี้เราซื้อมาประมาณ พันหนึ่งเอง ก็น่าจะเสร็จแล้วครับคันนี้ พรุ่งนี้ฝนไม่ตกก็น่าจะได้ออกงานนะครับออกงานคันโน้นก็รอหม้อน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปดูให้นะ ไปเอาไปล้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้ว